กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขูสุคน
นี่มาพ้อกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้าเพราะว่ามื้อนี้ สาวน้อยพา ไปเลาะ
คือต้นน้ำ
พี่น้องพามาเลาะอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิขี่สลิงพี่น้อง
มาสลิง
สิโหนสลิงพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวน้ำไปเขา
เบิ่งพี่น้อง อันนี้ แม่น้ำ
ไปตอนนี้ไปเนาะกินแล้วจังไปเล่น
แม่น้ำแก่งกระโดน
เอ้าเขาบ่มีอะไรให้เฮาเว้ย เนื้อเฮาต้องสาวเอา อย่างอ่ะ แล้วคอยนี่มันต้องใช้เนาะน้ำมันแคบพ้น
แล้วเจ้า ก็ไปเฮ็ดหมู่เขาเนี่ย
เออ
ถ่ายรูปไปเลย
อันนี้เพลอนี่
ถ่ายรูปนี้แกงปลา
อันนี้มันไม่ได้มาไอ้หมูป่าไก่มั้ง
ที่เจ๊ซื้อมาเหรอ
แม่น
แกงป่า
แกงป่าไก่ไงน้อยร้านที่เมื่อกี้
กะกดอนากร
พี่น้องนี่แกงป่า ชิมมันก่อนนะ แกงป่าไก่ ไก่ป่าป่ะเนี่ย
ไก่ปลาไก่ตรัง
ไปขึ้นมีจังครับมันอ่ะเอาลงนี้เอาไปขึ้นเลยขึ้นข้างบนเหรอ
อันนี้คือส้มตำอ่ะ
ต้องล้างห้องน้ำ
นี่พี่น้องกับข้าวมาแล้วจ้า สิมีต้มยำกุ้ง แล้วมีตำบักหุ่ง มีลาบ มียำ แล้วมีแกงป่านำพี่น้องนี่ มียำแล้วก็มีแกงป่านำ ส้มตำก็จะแม่น ส้มพี่น้องเอ้ย ส้มตำอิหยังก็จะตำเปรี้ยวเปรี้ยวแท้เปรี้ยวว่าพี่น้องกับลาบนี่ อันนี้ลาบหมูมั้งนี่ ลาบหมูพี่น้องสั่งลาบหมูมา ซิมเบิ่งก่อน ป๊าดโธ่พี่น้อง ลาบกับจะแม่นส้มคักส้มแหน่พี่น้องเอ้ย ลาบก็จะส้มตำบักหุ่งก็ส้ม แนวกินก็บ่ค่อยปานใดพี่น้องบ่ค่อยแซ่บปานใด อยู่ตอนนี้อยู่แก่งกระจานเด้อจ้าพี่น้อง มาแต่ล่องเรือแล้วก็มาแวะกินข้าวอยู่นี่พี่น้อง บางหันไปล่องเรือเบิ่งลิงพี่น้องไปเบิ่งลิง แล้วก็มาแวะกินข้าวมาเล่นน้ำอยู่นี่พี่น้อง เอาพี่น้องเดี๋ยวสาวน้อยกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องหมดหมู่สู่คนมากินข้าวนำสาวน้อยเด้อจ้า มากินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ สิไปเล่นน้ำสิพากันไปเล่นน้ำพี่น้อง เดี๋ยวสิให้สาวพรห้วยยางกับสาวพรย้อยไห้ ไปโหนสลิงให้พี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวสาวน้อยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจะไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนนี้สาวน้อยกินข้าวก่อนเด้อจ้า ผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืม เบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวน้อยหน่อยเด้อจ้าอย่าลืมกดติดตามให้สาวน้อยหน่อยเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิกินปลาทอดนี่พี่น้องอันนี้ปลาทอด แซ่บเด้อพี่น้อง มีปลาทอดนี่ล่ะแซ่บกว่าหมู่เลยพี่น้องเอ้ย
ลำพรหัวยางกำลังสิขึ้นสลิง พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ เร็วๆ โหนลงเลย เร็วๆเออนั่นแหละเออ <laughs> ม่วนไหม
ไปแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่ม่วนมาก
มันม่วนขนาดนั้นเลย
ม่วนหลาย
ขึ้นหลายรอบเลยได้
ขนาดนั้นเลยบอกขนาดนั้นเลย
มันหลายรอบเลยนะ
เจ้าใหญ่มันของเด้อ
เอาหนึ่งสองสาม เออบายบายด้วยยกมือบายบายด้วย <laughs> บายบาย เขาบอกย่านเหรอ พี่น้องข้างกระต่าย ข้างกระต่ายฉัน
พอแล้วเนี่ย
สาวพันนะฟองติว
ว่ามันเฮาอยู่แล้วไป นี่ เดี๋ยวจะอาบน้ำ
บ่ได้ ไปชุบบนหนาวมาพอแล้ว
หนาวแล้วขึ้น
เมื่อ สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยหนาว หนาวแห้งเลย ก็เจ้าหนาวเราว่าไม่ค่อยหนาว <laughs> เพราะค่อยไม่ได้ดินนะค่อย บ่อยากลงมันหนาวพี่น้อง มันหนาวแห้งเด้อพี่น้องดู แต่ก็ม่วนดีพี่น้อง ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะมีโอกาสได้มาเล่นก็ดี ม่วน
โอมเพียง
ม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลาย เด็กน้อยช่วงนี้คือสิหนาวแฮงอีเตี้ยสั่นตับๆๆ
น่า ไปเอง
เอาหนาวบ่ แล้วก็ม่วนนำแม่นบ่
มวน หลาย
อยู่นี่บ่คันม่วน
บ่
ถอดถุงเท้าให้หน่อยก่อนนะ
อากุย
คือคุยแฮงแท้ อะคุย อะคุยบ่เก็บ
ยังไว้ที่ถิ่น มาถ่ายรูปให้ด้วย ถ่ายรูปให้นะ เราได้จากอันที่สุดมันอ่ะ เขาจับ
โอ้ย
เพื่อนจับนะทำปล่อย
พลอยปล่อยมันเลย
อย่าไม่มีที่ ซุปเปอร์วันวาเลนไทน์
หน้าคือ แมงละง่ำ
เป็นแรก
อ่ะสิได้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะสิเมื่อแล้วเพราะว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปต่อไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันหนาวแล้วเนาะกลับบ้านแล้วมื้ออื่นเฮ็ดงานแล้วพี่น้องบ๊ายบาย